ออกแล้วนะครับผมโหตื่นเต้นกันหน่อยครับผมตกใจกันหน่อยครับเป็น SR นะครับผมสวัสดีครับพบกับช่องของเรา 7350 เปิดกล่องโปเกมอนหายากนั่นเองนะครับผมมาพบกันในช่วงเวลาเดิมๆนะครับผมกับ คลิปใหม่ๆของเรามาครับ เรามาตามหางูเขียวกัน เราจะได้ตัวไหน AA กองแช่งกองเชียร์พร้อม แล้วไปเลย อันนี้นะครับก็จะเป็นกล่องใหม่ของ โปเกมอนนะครับแพ็คคู่ก็จะมีอีกตัวนึงจะเป็นตึกตัวนี้จะเป็นงูเขียว สายน้ำแห่งนภา เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันครับผมว่าเราจะ เกลือไหมกองแช่งก็เตรียมนะครับ กองเชียร์ก็เตรียม มา ท่านผู้ชมแกะก่อนนะ ไม่แกะซีนกันไปเลย มาลุ้นกัน ว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้าง นี่นะฮะ สวยมาก งูเขียว ซองแรกนะครับผม เดี๋ยวนะ เกะกะไปป่ะ ซองที่หนึ่ง ปาบเขาให้ กลับหัวกลับหางซะละ นี่จะเป็น ม้วนคัมภีร์ จู่โจม แซนเมน ยาคุเดะ และใบสุดท้ายเป็นฟรอยนะครับผม ใบที่สอง ลุ้นนะครับ ใบที่สองเราจะเป็นอะไรนะครับ ความตั้งมั่นของฮิกานะ ถ้าเป็น SR ตัวนี้นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ ฮาเนโกะ คิวคอนให้ตัวนี้ตัว V สวยนะครับสวยมาก แล้วก็ support ซาน่าตัวสุดท้ายเป็น โอ้ตัว U ธรรมดานะครับเป็นมารุยาคุดะ อ่านผิดขออภัยนะครับ ซองที่3ครับผมซองที่3นะ มหาสมุทรหรือไม่ เขาบอกว่ากล่องนี้นี่โคตรเกลือเลยนะ ไม่รู้ว่าเกลือจริงเปล่าเอ๊ะอะไรแวบๆพาเซน เซนเดอร์ โลคอน ยังนะ แล้วก็นุยโคกุมะใบสุดท้ายเป็น RR นะครับ ธาตุพืช โอ้โห ถ้าไม่ใช่ต้นไม้นี่ ก็คง <laughs> จริงๆเลย ถ้าไม่ใช่ต้นไม้ต้นนี้ก็คงไม่ใช่ตัวไหนแล้วนะฮะ Yes His ซองที่เท่าไหร่เราไม่รู้นะซองที่4มั้ง ไปซองต่อไปครับมา พูดพร่ำทำเพลงนะครับเสียเวลา โบโคโค โทบิอุส เอลิซัน แซน ใบสุดท้ายเป็น ทอยแคชเชอร์ ไอเทม อ่ะวางไว้ก่อนนะครับ มีวางไว้ก่อนก็แล้วกัน ซองที่5มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้โหแกะยากจริงนะรุ่นใหม่ มาพบกับช่องของเราเช่นเคยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะครับผมกับช่องเรา7350เปิดกล่องโปเกมอนหายากนั่นเอง Happiness วิเห็นอะไรแวบๆข้างหลังมือลั่นนะฮะ โทพ็อกโก ไม่ลั่นแล้วจะเป็นตัว RR นะครับผมแล้วก็โฮโดสึ ใบสุดท้ายเป็นโอ้โห RR ตัวพืช ธาตุพืชแบบนี้ไม่ มาครบเลยนะ เนี่ย โอรอดโอรอด V แล้วก็ V Max นะมาครบกันแล้วนะ เป็นลางนะถ้ามาครบอย่างนี้ ภาวนาให้เป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ ไปต่อไป โอโรล่า ออโรล่าเอเนจีนะครับ แล้วก็ เมวีฟ แล้วก็การาฮิดารุนะ นักเรียนชายใบสุดท้ายเป็นอยู่ปกติโยวาชิ มาใบต่อไป ซองต่อไป ถ้าสะสมนี่สวยนะครับ ไอเซตต้นไม้เนี่ยผมก็สะสมอยู่เหมือนกันนะครับ เป็น V แล้วก็ V Max SR HR เลย อ่ะมาลุ้นใบต่อไปครับ การูทัปเปิล อะไรวะเนี่ยพลาเซน ทัสเบะ ใบสุดท้ายเป็น ยังนะครับผมอ่ะยังเป็นสุดท้ายเป็นฟรอยนะครับ วิทินี่ มาใบต่อไปครับ แกะยากจริงนะครับกล่องใหม่นี่แกะยากมากเลย มาไปต่อไปต่อ ซุปเปอร์บอล โมมันนะครับ ยาจิรอน แล้วก็ยานักกี้ใบสุดท้ายเป็น RR ทาเล็ก เลโกซ่านะครับโอ้โหสวย เลโกซ่าใบนี้ สวยนะครับผมสะสมก็ดี ใบนี้ก็มีราคานะครับ ดูใกล้ๆสวยมากครับผม อ่ะ มาละ3ใบนะครับ ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อ ซองต่อไป แต่ว่ามาไวมากเลยนะครับผม มาแบบ3ใบติดๆเรามาลุ้นว่าซองนี้เราจะได้อะไรนะครับผมไอศครีมลุ้นโชคโอ้โห จะลุ้นโชคไปไหนครับเนี่ยบากี้ นุยโคกุมะ พลาเซนแล้วก็ใบสุดท้ายเป็น ธรรมดานะครับขาวเจื้อ แต่ถ้ามันมาครบเซตขนาดนี้นี่ น่าจะรอดแล้วนะ รอดแห่งความเกลือแล้วนะ ใบสุดท้ายครับผมไม่ใช่ใบสุดท้าย ใบต่อไปครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ อะไรเนี่ย คิเทลุ มะ บาปุ ปลาอะไรวะเนี่ยคาจิชู การ์ดใหม่ๆอ่านยากจริงเลย โมนันนะครับใบสุดท้ายเป็น อาร์ฟอย เลจิเอริคิ โอเคครับ ซองต่อไป ไปแบบดูๆอะไรนะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วมาไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่อต่อไป บาคุกาเมส กาลาลูมากา บาวกี้ เอเลซัน ใบสุดท้ายเป็นยู หน้ากากจากวิญญาณ เหมือนฮาโลวีนเลย ไอตัวนี้เหมือนลิงเลยนะอาร์ตมันสวยมากเลยนะ สวย ไป ซองที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ ไม่ได้นับแล้วนะฮะ ไปกันเลย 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 แฮปปี้นัส กาลาฮิดารุมะ ยาจิรอนนะครับ คิวคอน แล้วก็ใบสุดท้ายเป็น ตัว R นะครับผม ยังไม่ออกนะ SR ยังไม่ออกนะครับ 4 การ์ดนั่นเอง SR HR อะไรต่างๆก็ยังไม่มานะครับ ถ้าไม่มาก็ ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงแล้วนะฮะ ใบต่อไปครับผม ซองต่อไป นี่อะไรอ่ะ สับเปลี่ยนโปเกมอน เพิ่งเคยเจอ สวย เมริฟ แกะ ยาเนปุ ลิง กระรอก กระรอกน้อย ตัวยูนะครับ โอ้โห อะไรวะ ม้าลาย ม้าลาย ขาวจั๊วเลย อ่ะ ซองต่อไป เมื่อไหร่จะออก SR วันนี้ลุ้นนะครับ ลุ้นลุ้นลุ้น อ่ะ ซัพพอร์ตนะครับ บนสเตเดียม เทือกเขาแห่งพายุ บาอาซาน่า สาวน้อย ปากาโฮ ไม่ใช่ดิ ขี้กาตะขาบ หรือว่าขี้เข็บซะ อะไร น่ารักเนาะ โพโคโกะ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็น อาร์ฟอย แลนดูลอส หน้าตาแปลกๆ โอ้โห มาครึ่งทางแล้วมั้งเนี่ย มา ไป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  ปราบเขาให้ พาเซนนะฮะ พาเซน ใบสุดท้ายนี่ เป็นอะไรนะ พาเซน แล้วก็ ฟีจิโอ ลักกี้ แล้วก็คาซูชิ ใบสุดท้ายเป็น RR นะครับ ธาตุไฟด้วย โอ้โห อุลกรามอสแน่นอน มั่นไง อุลกรามอส ใจคอไม่ดีแล้ว <laughs> ต่อไปครับผม มา ต่อไปนะฮะ ใบต่อไปนะ กองแช่งกองเชียร์ กองแช่งก็โหด กองเชียร์ก็หนัก มา บาคุกามิอีกแล้วเจ้าเดิมทัตสึเบะ อะไรวะเนี่ยไดโนเสาร์ แล้วก็บาวปุ เซนเพนใบสุดท้ายเป็น โอ้โหไอศครีมเป็นโชค ต่อไป มา มนต์คัมภีร์อีกแล้ว support นักเรียนชาย ฮิฮิดารุมะ โพโพโกะใบสุดท้ายเป็น RR นะครับผม ธาตุเหล็ก ไคริวแน่นอนจริงๆด้วยครับไคริว ใบนี้ก็สวยนะครับ SR ก็น่ารัก สายสะสมไม่ควรพลาดเลยนะไคริว มังกรอ้วน มาใบต่อไป6 2 4 5ออกมา5ใบแล้วนะครับผม ซองต่อไปครับซองต่อไป จะเป็นซองนี้หรือเปล่าจะเป็นซองนี้หรือเปล่า ซองนี้หรือเปล่าซองนี้หรือเปล่า แฮปปี้นัส หนักๆยาคุเดะ กวางน้อย คอยลัก เอลิสัน หน้าตาเศร้าๆยังนะฮะโอ้โหเป็นพาเซน ตัวอะไรนี่ ไป เบนดอน โทพิอุส เซนเดอร์นะครับผม โนมันนะครับผมแล้วก็เป็น RR ธาตุเหล็ก เหล็กนี่ตัวอะไรวะ ไคริวหรือเปล่า มาลุ้นไปด้วยกันครับผม โอ้โหเลคอซ่านะครับเลคอซ่านะครับนี่เลยเลคอซ่ามาทั้ง V แล้วก็ V Max นะครับ เลคอซ่า สวยครับท่านผู้ชม นี่ครับ2ใบนี้สวยมากเลย นี่อ่ะ มี V แล้วก็ V Max มาคู่เลยนะครับ เอ๊ะทำไมออกมาคู่อย่างนี้นะไม่เคยเจอนะ มา ใบต่อไปครับ กองเชียร์กองแช่งบางทีก็หลับไปแล้วมั้ง กองเชียร์กับกองแช่งอยู่ในตัวเดียวกันเลยหลับ มารุยาคุนะ ฮาเนโกะ โคมารุ ใบสุดท้าย โอ้โห ยังไม่มานะครับ คอยเทเชอร์ SR ยังไม่ออกนะครับ 2 4 5 ออกมา 5 ใบ มา ซองต่อไปนะครับ ซองต่อไป ซองต่อไป หน้ากากโลกวิญญาณ ฟรีจิโอ แซน บาร์กี้ เอ๊ะ ใบนี้ โอ้โห เป็น R นะครับผม ธาตุเหล็ก ฟอย <laughs> ลุ้นครับลุ้น ฟอยก็ลุ้นเหมือนกันนะ มา นี่จะหมดกล่องอยู่แล้วนะ ยังไม่มีอะไรออกมาดีๆเลยนะเนี่ย ไอศครีมลุ้นโชคอีกแล้ว ใบที่3แล้วนะ ลัคกี้ ไอ้ที่มันเหมือนแฮปปี้นัสมากเลยนะ น่ารัก อันนี้เป็นนุยโคกุโมะ กุมะ อ่านยากจริงเลย คิวคอน ใบสุดท้ายเป็นยู โอ้โห ลึกจริงๆ กล่องนี้อยู่ลึกมาก มา ซองต่อไปครับ แต่ถ้ามันออกต้นไม้โอลอสมาวีแล้วก็ วีแม็ก นี่เป็นไปได้ไหมจะออก SR อีกเนี่ย ภาวนานะ ไปไกลๆก่อน อย่าเพิ่งมาเลยตอนนี้ SR ของโอลอสนะ โอโรล่าเอเนจีนะครับผม ยานันปุ ซาน่า อุ้ย อะไรแวบๆวะเนี่ย ซาน่า แล้วก็ใบสุดท้ายเป็น โอ้โห ตกใจหมดเลย ก็ลุ้นนะ ธาตุเหล็กทั้ง2ใบเลยนะครับ ไดโนเสาร์สีฟ้า กับปลาวาฬ เอ้ย ไม่ใช่ดิ แอปเปิล ไป มา เหลืออยู่ไม่กี่ซองสุดท้ายแล้วนะฮะ จะออกใบไหนวะเนี่ย มา โยวาชิ แกะน้อย ขี้เข็บนะครับ ยาคุเดะ ตะขาบ ยาจิรอน ใบสุดท้ายเป็น RR ฟอย สตินเดอร์ มา ใบนี้ใบนี้ใบนี้ มีความพิเศษนิดนึงนะใบนี้ มาลุ้นกันว่าใบนี้ คืออะไร มันหนักมากไงท่านผู้ชม ใบนี้มันหนักมากเลย ทาวลูเปิล โทรพิอุส โค คอนกระรอกน้อย การาฮิดารุมะ สุดท้ายเป็นยูโหหลอกตัวเอง ปะ <sighs> ไม่มีใช่ไหมเนี่ย กล่องนี้เนี่ย SR ไม่ออกนี้ซวยเลยนะ มา เอ๊ะ อะไรแวบๆวะ ความเชื่อมั่นของคาฮิคานะ ยานากีนะครับ แซนเพรนนะครับ แล้วก็ใบนี้เป็น โอ้โห เรียบร้อยครับผม ใบนี้เป็น SR ด้วย ออกแล้วนะครับผม โห ตื่นเต้นกันหน่อยครับผม ตกใจกันหน่อยครับ เป็น SR นะครับผม ซองนี้ เดี๋ยวเอาไว้เปิดทีหลังกันนะฮะ อ่ะ วางไว้ก่อนนะครับผม มา เดี๋ยวเราเปิดอันสุดท้ายนะฮะ มาดูซองนี้ครับผม ซองนี้ นันดอนนะครับผม โมมันนะครับ โคโมรุ ยานัตปุ แล้วก็ เป็นไอเทมถุงมือยางนะครับ แม่ NR ออกนี้ประมาณ 3 ซองเกือบสุดท้ายเลยนะครับผม สุดยอดเลย ลึกมาก มา ซองนี้เป็นอะไรครับ บาคุเมส เซน พรีจิโอ ไปสุดท้ายเป็นนักเรียนชาย แล้วก็ ไอเทมซูเปอร์บอลนะฮะ มา ต่อไป อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเรานะครับ กับ 7350 นะครับผม เปิดกล่องไปโปเกมอนหายากนั่นเองนะครับ อยากเปิดกล่องไหน คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปหามาเปิดให้ดูกันนะครับ แล้วก็จะได้ลุ้นกันนะครับผม อยากเปิดกล่องไหนเม้นต์มาได้เลยนะครับ จับไปครับผม เดนริวนะครับ คาจิชู กาลาดุมะกะ แล้วก็ลักกี้ ใบสุดท้ายเป็น RR นะครับผม เกียร์ดอส นี่เกียร์ดอสนะครับ สวย มา ซองสุดท้าย ก่อนที่จะไปลุ้น SR กันนะครับผม เทือกเขาแห่งพายุนะครับ ไม่ตกเรทบ้างเลยนะ ออก2ใบอะไรเงี้ย ฮาเนโกะ เอลิซันนะครับ แล้วก็โดโรสึอยู่เรียบร้อยข่าวโจ๊ะ มา SR ของเรานะครับผม มาลุ้นว่าจะเป็นอะไรกันนะครับผม มาแซนเพลนนะครับ ยานัตสึ ความตั้งมั่นของฮิกันนะ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็น SR ด้วย สีเหลืองๆอย่างนี้ เรามาลุ้นธาตุกัน โอ้โห เป็น support ด้วยนะครับผม ท่านผู้ชมเห็นใบนี้ไหมฮะ ผมว่า น่าจะเทียบได้เลยนะครับผม ถ้าเป็นใบนี้ เนี่ย นะ เห็นเท้า เห็นขาแล้ว น่าจะเป็น เดี๋ยวนึกก่อนนะ น่าจะเป็น ผู้หญิง นะ เรามาลุ้นด้วยกัน 1 2 3 เทรนเนอร์นะฮะ trainer support trainer support เป็น ซาน่านะครับ โอ้โห ซาน่า สวยนะครับผม ซาน่า ถ้าเป็นราคาญี่ปุ่นนี่ ไม่แน่ใจนะครับ สูงลิบ แต่เป็นราคาไทยต่ำต้อยเลย เนี่ย ถือว่าไม่เลวนะครับ ซาน่า สวยมาก ซาน่า ดูความสวยของซาน่านะฮะ น่ารักนะฮะ โอเคครับผม วันนี้ก็แตกเป็น SR ซาน่านั่นเอง เป็น Support Trainer นะครับ ขอบคุณที่ให้การติดตามรับชมช่องของเรานะครับผม ถ้าเกิดอยาก จะให้เราแกะกล่องไหนบอกมาได้เลยนะครับผม มีกล่อง ไหนที่เราหามาได้ เราจะแกะให้ชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ 600 ซับ 500 Subscribe นะครับผม เราจะมาแกะกล่องนี้เลย นี่นะครับ 500 Subscribe นะครับผม เป็น 8B นะครับ แล้วก็ 1,000 ซับ จะเป็นอะไรนะครับผม คอยติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมช่องของเรานะครับผม กับช่อง7350เปิดกล่องโปเกมอนหายากต้องขอบคุณทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ จะมีเซอร์ไพรส์สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ในกรณีที่ครบ 500 sub นะครับ ผมจะมาเปิดกล่องนี้นะครับลูก จะเป็นโปเกมอนนะครับผมเซต B นั่นเองนะครับ สำหรับชุดนี้ถือว่าหายากพอสมควรนะครับ อันนี้จะเป็น ซอสซิลนะครับไซนี่ VMAX ที่เขาเรียกว่าตามหาซาเซียนนั่นเอง ซาเซียนจะเป็นซาเซียน UR เนาะสวย